สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ เดี๋ยวมาม่าทำให้ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะทุจ้าก่อนเร็วๆอ่ะทุจ้า อ่ะเพิ่งตื่นค่ะ อารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะนี่โอ้โห เหนื่อยอยู่ค่ะเนาะอ่ะเอาปล่อยเด็กหญิงบิเดียก่อนค่ะ วันนี้กิฟก็ได้ขนุนมาค่ะนี่ต้มขนุนใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ได้ขนุนมาจากไอ Lidl ค่ะ เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ กระป๋องละ1 ยูโรเองค่ะนี่ เอาไปล้างออกค่ะ แล้วก็มาต้มใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ไก่ย่างค่ะ วันนี้ทำไก่ย่างข้าวเหนียวให้เด็กหญิงบิเดียค่ะ อันนี้ไปเพิ่งจะย่างมาร้อนๆจากไอเตาอบค่ะ ไอจากหม้อทอดค่ะหม้อทอด แล้วก็อันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ของโรเบิร์ตจ้ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะมาตำอันนี้ก่อนค่ะ ซุปขนุนค่ะ อันนี้เป็นพริกแล้วก็กระเทียมค่ะคั่วเรียบร้อยแล้ว เอาตำก่อนค่ะ ลืมจ้ะงายังไม่ตำค่ะอันนี้ <laughs> ก็ใส่งาลงไปด้วยเลยค่ะ อันนี้คั่วมาเรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่ตำจ้ะเดี๋ยวตำไปด้วยกันเลย
นะคะเป็นน้ำ
ดื่มน้ำโอเคเดี๋ยวมาให้ดื่มน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวตำนี่แป๊บเดียวก็เสร็จหรอกเดี๋ยวเอาขนุนใส่ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ต้มใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยค่ะเขาก็จะ นี่แหละค่ะหั่นเป็นแบบนี้มาค่ะ เป็นชิ้นๆมาค่ะ ก็มาอุ่นใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ก็จะซุปแล้วค่ะวันนี้ วันนี้กินข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อยอร่อยค่ะ ไก่ย่างไก่ย่างอยู่ อู้ป๊าป๊าใส่น้ำแข็งให้ด้วย มีไอซ์ด้วย เดี๋ยวตำขนุนก่อนค่ะ ตำง่ายมากเลยค่ะ อุ่นแป๊บเดียวเนาะ นิ่มเลยค่ะขนุน นี่ แซ่บๆวันนี้ค่ะกับไก่ย่าง อันนี้เป็นไอ้ทูน่าค่ะทูน่ากระป๋องค่ะ ไอเป็นทูน่าใส่น้ำมาค่ะ กิ๊บก็เอาน้ำเทออกแล้วจ้ะ นี่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีแบบปลาทูค่ะ ไม่ได้ไปซื้อค่ะ แล้วก็ ปลาทูก็แพงด้วยค่ะ ก็เลยใช้ปลาทูนี้
มีเฮา
ซุป เอาอะไรคะ เอาอะไรลูก
กับเอามี
ฮะ
ข้าวจิ้ม
เอาไก่ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว ป้าใกล้ก็ได้ นี่ค่ะ ก็ตำใส่จะได้นัวๆด้วยกันค่ะ นี่ แป๊บเดียวลูก เราใส่ปลาร้าก่อน อีกนิดนึงค่ะ ปลาร้า แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะนิดนึง ปลาทูก็น่าจะนัวแล้วจ้ะ ปลาทูกระป๋องใส่ก็นัวแล้ว นี่ Even proeven เอาชิมก่อนบิเดีย แซ่บแล้วจ้ะ อร่อยเลยบิเดียแป๊บเดียว Lekker ใส่ปลาทูนี่เข้าไปนัวเลยค่ะ อันนี้เป็นมีทั้งใบสะระแหน่ผักชีต้นหอมค่ะ แล้วก็หอมแขกค่ะ ใส่รวมกันเลยค่ะ
Mommy.
Yes baby นี่เดี๋ยวคนก่อน
Mama.
อะไรลูก เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวนี่ซุปขนุนเสร็จแล้ว ไปจ้ำกับข้าวเหนียวกับบิเดีย นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเทเลย นี่ค่ะเยอะ ผักเราก็จัดเรียบร้อยค่ะเนาะ นี่มันเยอะไปค่ะ เยอะแล้วพอแล้วค่ะ <laughs> มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีซุปบักมี่ค่ะ หรือซุปขนุนนั่นแหละจ้ะแล้วก็ไก่ย่างค่ะ
Mommy กิน
กินไหม เอาจานน้องบิเดีย เอามาเอาจานหนูไว้ไหนเดี๋ยว อ่ะ smakelijk eten ค่ะ กินไปเลยค่ะ
Smakelijk eten. Gaan we die kant.
นี่บิเดียจานหนู นี่ อันนี้คือไก่อะไรคะ ว้าว อันนี้ไก่ย่างมาจาก ย่างในหม้อทอดเลยค่ะ วันนี้ง่ายๆค่ะ หมักตั้งแต่นู่นเลยค่ะ กลางวันแล้วค่ะ ใส่เครื่องปรุงที่เราชอบค่ะ เอาอะไรคะ อันนี้ซุปขนุนลูก โอ
Wil je deze ook?
้
Wat is er?
เอาอะไรลูก
Hey.
โอ้โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใจไม่ดีเลย
Ben je nog een beetje moe?
อย่า
Beetje bijkomen?
เพิ่งตื่นค่ะ ไปเดินตลาดนัดกับแม่มาค่ะวันนี้
Wil je deze ook?
ไม่ใช่
Bidia? Deze?
ผัดเปรี้ยวหวานปลาปลาโรเบิร์ตอร่อยหรือเปล่า
Wil Bidia deze ook?
ซุปขนุน ลูก นี่ป้าป่าเนี่ย
Hm.
ใจยังไม่ได้ใส่นกมู
Ze is in dromenland.
เอามาม่าทำให้ กินดูแล้วเร็ว นี่ ผัด อร่อยค่ะ
Ja.
มองอะไรเนาะจุดนี้ นี่ข้าวเหนียวมาไม้นึ่งให้หนูเอา ไหนบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวไงลูก สับเด้สับบ่ เอาไหม บิจาร่าวะ เป็นบ้าง
Ze slaapt nog. <laughs>
น่ากลัวจังเลยบิจะเป็นอะไร
Heb je verteld?
เฮ้ยอะไรเกิดกี่โบมาปักกันปักมา อร่อยมากเลยไก่ย่างลูกอ่ะมามาทำให้แบบนี้หนูถือเอาเยอะ อันนี้มันเป็นไม่ไหม้หรือเปล่าบิเอามา ให้ป๊าป๊ากินด้วยป๊าป๊าโอ้
Mhm.
ป้าอยากกินอันนี้ไหม
ป๊า wil je eten zei ze. Ja.
Ja. Even deze en dan die.
ป๊าป๊าก็กินลูก แซ่บจะแซ่บ ซุปบะหมี่แซ่บมาก กินซุปบะหมี่ไหม เนาะ
มันเผ็ด
มันเผ็ด อันนี้แครอทลูก อันนี้แตงกวา
ชื่อที่ไหน
Papa doet een beetje met chilisaus.
มาม่าซื้อมาจากลิโด ลิโด กล่องละกระป๋องละ40 บาทจ้ะ1 ยูโรอ่ะแตงกวา
Hier ook een beetje? Spicy. Prik.
นี่เดสอะไรอ่ะ Yummy เนาะป๊าป๊า อันเดส for the boot
Aha.
สตรัก ใส่กระดูก
Ik dacht voor jou.
ใส่กระดูกจ้ะ
Media straks ook.
ยัมมี่ใส่ปลาทูเข้าไปนัวเลยค่ะ เบคจะตัวไหน in the big dun lekker เดี๋ยวจ้ะ
Met jackfruit.
อย่าใส่ปลาทูปลาทูอยู่ที่โตโก้ก็แพงค่ะ ร้านขายของเอเชีย
Aparte, aparte combinatie.
<laughs> Heel goed combinatie.
Ja? Mm.
โรเบิร์ตบอกว่า
Ja.
ไม่เข้ากัน แปลกๆจ้ะ ส่วนผสม
Wij kennen het niet, hè?
ปลาทูกับขนุน
Die.
ไม่รู้จักของแซ่บนะ อร่อยมากเลย ไปสิคะ เอ้าหมดแล้วเหรอ มาแล้วปกติปั้นข้าวเหนียวเองค่ะ ตอนนี้ไม่ วันนี้ไม่ปั้นเลย ง่วง เหนื่อยแบบนี้เดียว
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ โอ้โอ้
Maar bied je ook ananas? Nee? Is lekker hoor.
รู้ไหม
Komkommer.
มึงไม่กินเหรอสับปะรด ได้กับป๊าป๊า
Ja.
พุทโซ
Alright.
มามิสีชม
Mm.
พูก็ไม่ได้มือเรียน
ได้โมเลยเอฟโอโอ้ยม้าหมุนมีสีชมพูด้วยเหรอลูกอยู่ไหนม้าหมุนอยู่ไหน
เรียกออก vliegtuig.
เอาเครื่องบินด้วย
Dan ben je wel in de draaimolen. En dan met het vliegtuig omhoog. En dan draaien.
อ๋อไอเครื่องบินสูงๆอ่ะเหรอที่มันหมุนน่ะเหรอบิเดีย
ไปอยู่ข้างล่าง
บิเดียอยู่ข้างล่างทำไมหนูไม่กดล่ะกดแล้วมันก็จะขึ้นไปสูงๆอ่ะลูก En kip lekker papa heb je al gegeten?
Ja.
Yummy. ไก่อร่อยจ้ะ ไปย่างในหม้อทอดง่ายๆกันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีมาในเมืองอีกเดี๋ยวมาม่าพาไปเล่น ม้าหมุนอะ แล้วค่อยไปเล่นลูก เนี่ย เอาก็
กอช้าง
เกาะช้างอยากไปเกาะช้างแล้วป้าป่า
เขาอยู่ทางนี้ไหม
เกาะช้างไม่ได้อยู่ที่นี่เกาะช้างอยู่ประเทศไทยลูกเกาะช้าง
เขาอยู่ตรงนี้ไหม
เกาะช้างเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูกเกาะช้าง
อยู่ตรงนี้ไหม
เกาะช้างเกาะช้างอยู่ประเทศไทยลูก
อยู่ตรงนี้ไหม
Mis je Koh Chang?
อยากไปเกาะช้างไหม อยากไปไหม
Mis je Koh Chang?
บีเดียยังไม่ตื่นใส่สลาฟนก ฝันถึงเกาะช้างหรือเปล่า
Heb je jou gedroomd over Koh Chang? Was je in Koh Chang toen je sliep? Op het strand spelen, in het zwembad.
อยากไปเที่ยวเกาะช้างแล้วจะบีเดีย
Hm? Heel warm.
อาทิตย์นี้อากาศดีทุกวันเลยค่ะ
Hm?
Mooi weer elke dag นะ deze week อากาศดีร้อนเหมือนไทยเลยค่ะ เมื่อวันก่อนนี่โอ้โหร้อนจนแบบนอนไม่หลับ <laughs> ต้องเอาพัดลมมาเปิดค่ะ แต่วันนี้ฝนตกแล้วค่ะฝนตกก็ อากาศก็ลดลงค่ะอุณหภูมิ
ยายก็ เปิดพัดลม
ยายก็เปิดพัดลมยายมีพัดลมเยอะไหมที่ไทยแลนด์
เทศไทยใหญ่
ยายมีพัดลมเยอะยายร้อน
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่
ไปสิ
อะไรพัดลมยายน่ะเหรอสีขาวหรือเปล่าหรือสีครีม
สีครีม
สีครีม ของบีเดียมีไหมที่บ้านเรามีไหมที่นี่มีไหมหนูมีไหม
มี
สีอะไร
ผิด
ไม่เผ็ดกินไหม ไม่เผ็ด มาทำให้ทำเลย Ananas lecker นะ
Heerlijk. Vers.
โรโบได้ สับปะรดมาจ้ะ
Mooie kleur ook, hè? Mooie kleurtjes.
สีสวยด้วย <laughs> สีสวยมันหลายสีเนาะหลายอย่างทั้งแครอทเนาะ Ananas heb hoeveel heb je gekocht voor eten?
Oh, dat was aanbieding. €1,50.
โอ้ลูกละ1 ยูโร 50 เซนต์จ้ะ
Hm.
ลูกละ50-60 บาทจ้ะแกซื้อมาอยากกินผัดเปรี้ยวหวานหั่นเองด้วยค่ะนี่
Normaal
สับปะรด
€3.
หั่นไว้รอเลยค่ะ Ik heb ook gesneden นะ die ananas
Mhm.
อยากกิน อยากกินมาก ป๊าป๊าทำหกจังเลยกันนู้อยู่ป๊าป๊า niet netjes
Wat?
die rice เสียดายจะกินหมดเลย
Ik eet te snel en ik heb trek.
แซ่บซุปบักมี่
Ben je al een beetje wakker? Hey?
เนี่ย
Hm?
ยังไม่ตื่น
Rustig wakker worden, hè?
เอาน้องวิเดียนี่ ป้าอย่ามาร์กเอสเนาะเดี๋ยวจะเก็บเงียบขนุก
Oh, nou, ik heb ook genoeg hoor. Maar hij is wel lekker hoor. Sorry.
Nee, eet maar. Ik heb genoeg. Deze ook van video ook heel veel. Ja, weet ik het.
ข้าวกันนะ
เอาละ เอาดื่มน้ำโอเค มาจ้ะอุ้ยข้าวก็ติดมือจ้ะขออภัยด้วยค่ะ ข้าวเหนียวหลายวิเดียวอุ้ยยุงยุงไม่ใช่แมลงวัน
Jong jong.
<laughs> นี่อีกเด้งเดี๋ยวไอ้มัสกิโตมานี่
Hm.
เดี๋ยวมือขลุกมือ บิเดีย
Huismug.
บิเดียใส่อิสบังพอเดมือ <laughs> บิเดียกลัวแมลงวันจ้ะ
De mug doet niks, Bidia. Deze.
ไม่เป็นไรหรอก
Deze is lief. Hm?
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินซุปขนุนแซ่บอีหลีแซ่บ
เขีย
สีอะไรล่ะนี่เขาเรียกว่าสีอะไรสีขนุน
Hm?
เดี๋ยวใส่เวลกับเกลือเดี๋ยว
อ่ะเขีย
เอาไม่อ้ำเดี๋ยวมาม่าทำให้ เออฮัลโหล ปักมาปะปะอีกคลิปเดียว
En jij?
เนี่ยขนุกเฮียฟันไปเดียวพอแล้วจ้ะ
Ja? Emilia? Hey.
เดี๋ยวอีกขนุกพอไปเดียวเห็นไหมเลอแล้วไปเดียวกินข้าวเดียวเข้าไปก็อิ่มแล้วจ้ะเอาไปเลยเม็ดชิลลี่ซอสแล้วกัน
Mhm. Zeker.
ไก่ใส่กระเทียมพริกไทยก็อร่อยแล้วค่ะเนาะกระเทียมพริกไทยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดนึงจ้ะอร่อยเนาะนี่ไงไก่ไม่เอาเหรอนี่อะไรปะ
Goed zo. Nog steeds in dromenland.
ยังไม่ตื่น สลึมสลือ
Hm? Waar droom je over? Koh Chang, Monkey Town, Baloris,
ป๊าป๊าถามว่าฝันถึงอะไร
Kampeerboerderij, kinderboerderij.
ฝันถึงแต่ของเล่นเลยจ้ะบิเดีย ฝันถึงก่อช้างแล้วป๊าป๊าถาม มันเป็นซึงงึกสงักว่ะบิเดีย มันไม่สั่ง มันมาทำไม <laughs>
มันมี
ให้ไปก่อน
ก็คือ
ไข่มุก
ของใคร
ของมาม่า
เบียร์
อ้าวไม่ใช่ของมาม่าเหรอ
ของป๊าป๊ามีมุกอยู่ตรงนั้น
They say what is this size ไข่มุก
Oh, van YouTube, die?
นี่ดี
Oh, die, pareltjes.
What?
Parel.
ปาโรป๊าป๊า บอก
Die zit in de schelp, hè?
ปาโรไข่มุก
In de oester.
อือหือ ปาโรเบีย
ขอเปิด
หืม
ขอเปิด
เปิดไม่ได้ลูกอิ่มแล้วป่ะเนี่ย
ให้ป๊าป๊าเปิดให้
ป๊าป๊า จะวิวโอเปิลเดี๋ยวจ้ะ เปิดยังไงลูก
ให้เอาให้นี้
กัดเลยกัดเลย
Mag ik nog een stukje tissue? Goed zo, Lydia. Ja, dank u.
กินแบบนั้นเลยลูกย้ำเนี่ย
Ja, lekker, heerlijk.
ป๊าป๊าเอากระดูกมา เดี๋ยวโบนประมาณ <laughs> เอามาแทะหน่อย ไม่ทิ้งเด้อ
Miauw.
อันนี้มัน เป็นยังไงคะ แซ่บจ้ะ อันนี้มันแข็งลูกต้องให้มามากินอันนี้ บิเดียบิวโอเอเทนเซลเดอะไม บิเดียก็อยากกินเหมือนแม่แต่
Nee, toch?
มันแข็ง แต่มันอร่อยเนาะบิเดียเนาะ มาให้แล้วตัว
Ja?
มันกรอบ
Ja, man.
เอาใส่นี่ไหม ยังไม่หมด อ๋อเดี๋ยว ข้าวเหนียว
เอาเหนียวลงอยู่ตรงดิ่งนี้
ไม่เป็นไรลูก อิ่มแล้วเหรออิ่มหรือยัง ดื่มน้ำ อิ่มหรือยังลูก ย้ำอีกไหม อิ่มไหมโอ้ยหนังเสร็จมา หนังไก่ เก่งจังเลยค่ะ
Pineapple, Bidia. Lekker zoet. Nee?
โชว์ย้ำเลยดี
Hm?
ไม่ได้กินนานแล้วจะซุปขนุนแซ่บ
Man.
โอ้กินหนังด้วย ป้าป้าใช้เอ็ดโอกสกินนะ
Heel goed.
ป้าป้าเอ็ดนี่ป้าป้าไม่กินของอร่อยนะพี่เด่นเนาะ
Ja, een beetje. Soms eet ik met.
อันนี้หมดแล้วค่ะ
ขอล้างมือ
พอล้างมือเหรอลูกอิ่มยัง อิ่มยังคะ อิ่มแล้วก็ล้างมือ ของมาม่าเต็มเลย
ของป๊าป๊ามีไหม
ไม่มี อิ่มหรือยังป้าวคันเอฟเฟนบ๊ายบายใช้ขึ้นไหม
Mhm.
อิ่มแล้วละจ้ะข้าวเหนียวก็ติดมือค่ะเอาเดี๋ยวพาบิเดียไปล้างมือ <laughs> ทิชชู่ก็ติดมือแล้วค่ะ เอาสามีกับบิเดีย ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บิเดียบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ คุณโซสวัสดีค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานก่อน พูดเขดานเก่งมากเลยค่ะ